ทุติยปาปานิกสูตร พระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลายพ่อค้าประกอบด้วยองค์สามประการไม่นานนักจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ไพบูลย์ในโภคทรัพย์ธรรมสามประการ มีอะไรบ้างคือพ่อค้าในโลกนี้ มีอยู่สามประการนั่นก็คือหนึ่งมีตาดีสองมีธุรกิจดีสามมีความเพียบพร้อมด้วยที่พักพิงอาศัยพ่อค้าชื่อว่ามีตาดีพ่อรู้จักสินค้าว่าซื้อมาเท่านี้ขายไปเท่านี้พ่อค้ามีกำไรเท่านี้อย่างนี้ชื่อว่ามีตาดีพ่อค้ามีธุรกิจดีคือพ่อค้ารู้ว่าเป็นคนฉลาดซื้อและฉลาดขายได้ ทำกำไรเท่านี้อย่างนี้ชื่อว่ามีธุรกิจดีพ่อค้าชื่อว่ามีความเพียบพร้อมคือมีที่พักพิงดีนั่นก็คือพ่อค้ามี ความฉลาดในการแลกเปลี่ยนสินค้าและสามารถที่จะเลี้ยงบุตรภรรยาได้นั่นเป็นธรรมของ พ่อค้าที่มีความเพียบพร้อมด้วยที่พักพิงอาศัย ภิกษุผู้ประกอบธรรมสามประการก็ลักษณะอย่างนั้นเหมือนกันไม่นานก็จะบรรลุธรรมที่ยิ่งใหญ่ไพบูลย์ในกุศลธรรมสามประการมีอะไรบ้างนั่นก็คือภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ มีอยู่สามประการคือหนึ่งมีตาดีสองมีธุระดีสามมีความเพียบพร้อมที่พักพิงอาศัยภิกษุชื่อว่ามีตาดีเป็นอย่างไรคือภิกษุในพระธรรมวินัยนี้รู้ชัดตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์นี้ทุกขะสมุทัยนี้ทุกขานิโรธนี้ทุกขะคามินีปฏิปทาภิกษุชื่อว่ามีตาดีเป็นอย่างนี้แลภิกษุชื่อว่ามีธุระดีเป็นอย่างไรคือภิกษุในธรรมวินัยนี้ปรารภความเพียรเพื่อที่จะละอกุศลธรรมเพื่อให้กุศลธรรมเกิดเพื่อความเข้มแข็งมีความบากบั่นไม่ทอดธุระในกุศลธรรมทั้งหลายภิกษุนี้ชื่อว่ามีธุระดีเป็นอย่างนี้แล ภิกษุชื่อว่ามีความเพียบพร้อมตามด้วยที่พักพิงอาศัยเป็นอย่างไรภิกษุในธรรมวินัยนี้เข้าไปหาภิกษุผู้เป็นพหูสูตผู้เรียนจบคัมภีร์ผู้ทรงธรรมผู้ทรงวินัยผู้ทรงมาติกาตามสมควร สอบสวนไต่ถามว่าพุทธพจน์นี้เป็นอย่างไรเนื้อความแห่งพุทธพจน์นี้เป็นอย่างไรท่านผู้คงแก่เรียนเหล่านั้นย่อมเปิดเผยธรรมที่ยังไม่เปิดเผยทำให้ง่ายซึ่งธรรมที่ยังไม่ได้ทำให้ง่ายและบรรเทาความสงสัยในธรรมที่น่าสงสัยหลายอย่างภิกษุชื่อว่าเพียบพร้อมด้วยที่พักพิงอาศัยเป็นอย่างนี้แลภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมสามประการนี้แลไม่นานนักก็จะบรรลุความเป็นผู้ยิ่งใหญ่ไพบูลย์ในกุศลธรรมก็ความเหล่านี้มาในพระสูตรอังคุตตรนิกายติกนิบาตพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบพระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเจริญพร